สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับ TikTok โดยเว็บ เค เอ็ม Social นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา เค เอ็ม Social นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลย กดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆหาไม่เจอหรือว่าขี้เกียจหานะครับก็เข้าไปจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่สมัครใช้งานนะครับ ให้เพื่อนกรอกชื่อผู้ใช้เมลนะครับรหัสผ่านไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับ หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมเรามาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันดีกว่านะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยมองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเห็นแถบเป็นแท็บเมนูต่างๆอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีสองช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ โดยช่องทางแรกนะครับก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับผู้ธนาคารเลยช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับผม เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำบิตคอยน์นะครับหรือ Ethereum นะครับมาใช้แลกใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับผมเป็นตระกูลคริปโตนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนนะครับอยู่ด้านนี้เป็นตารางนะครับ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่าย คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับ เพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับอ่าเลื่อนมาบริเวณ TikTok นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มคุณเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดนะครับผมหรือไลฟ์สดนั่นเองโดยการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับก็จะมีอยู่สามเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับก็จะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับแต่ละช่องทางก็จะมีค่าบริการที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกแล้วก็ดูค่าบริการกันได้เลยนะครับผมมาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีอ่า rate ราคานะครับที่ต่างกันไปแล้วก็ระยะเวลาในการขึ้นนะครับก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับระยะเวลาในการขึ้นนะครับผมก็จะมีตั้งแต่สิบห้านาทีสามสิบนาทีหกสิบนาทีจนถึงสองร้อยสี่สิบนาทีเลยนะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์อ่าไลฟ์สดนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดคนดูที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้คนดูเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้าไลฟ์นะครับผมแต่ตอนนี้นะที่หน้าไลฟ์นะครับมียอดคนดูอยู่ที่เจ็ดคนนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้ามา copy ลิงก์ไลฟ์สดนะครับผม นำไปวางที่ช่องลิงก์นะฮะ ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าใช้จ่ายโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆกดส่งแล้วนะครับผมก็จะเห็นกรองข้อความเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม โดยด้านนี้นะครับก็จะโชว์ประวัติการกดออเดอร์ที่มันผ่านมาของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับ โดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับ สถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นั่นเองนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะ และถ้าหากนะครับเพื่อนๆพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่ติดต่อแอดมินทางด้านซ้ายมือนะครับ หากพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์ อย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้านะครับเกินกว่าค่าเฉลี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งได้เลยนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับเลือกปัญหานะครับออเดอร์หรือการชำระเงินหรืออื่นๆนะครับมาแจ้งปัญหาที่ช่องที่สองมาใส่เลขออเดอร์ที่ช่องที่สามนะครับแล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไรนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับในการแก้ไขปัญหานะครับหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆสามารถแคปภาพได้ทันนะครับตอนเกิดปัญหานะครับก็สามารถ add ไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับที่ attach ไฟล์ตรงนี้นะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เค เอ็ม Social นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันได้นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันไปเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่หน้าไลฟ์กันดีกว่านะครับผม เมื่อครู่นี้นะครับที่หน้าไลฟ์มียอดคนดูอยู่ที่ประมาณเจ็ดคนนะครับ อ่าตอนนี้เด้งขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดคนแล้วนะครับก็เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าตัดภาพไปตอนที่จะขึ้นมาเลยอ้อไม่ต้องตัดแล้วครับเพื่อนๆเด้งขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ นะตอนนี้เด้งขึ้นมาเป็นสี่สิบคนแล้วนะเพื่อนๆ กำลังเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในวันนี้นะครับเพื่อนๆก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับยอดที่เจ็ดสิบห้าคนนะครับที่เด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักครู่ถึงยอดหนึ่งร้อยคนที่เรากรอกกันไว้แล้วนะฮะนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ